คอนนิจิวะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับตุ๊กตาแม่บ้านญี่ปุ่นที่อยู่ในโตเกียวอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะตุ๊กตาก็จะมารีวิวหรือเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์มากกว่านะคะเกี่ยวกับเซรั่มที่ดังมากค่ะดังมานานแล้วแต่ตุ๊กตาเพิ่งค้นพบมาประมาณสองปีค่ะ คือจะมาพูดนี่ค่ะ นี่ค่ะคาแรงดับเบิลเซรั่มตัวนี้นะคะปกติแล้วนะคะตุ๊กตาเป็นคนผิวไม่ดีค่ะไม่ดีมากนะคะผิวแห้งเวลาแต่งหน้าน่าจะเป็นขุยนะคะ แล้วก็ รูขุมขนกว้างมีริ้วรอยหน้าเป็นกระคือยิ่งอายุมากขึ้นปัญหาก็จะมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ ดูใน YouTube เมืองไทยนะคะคือดังมากแต่ก็ไม่เคยเชื่อเพราะคิดว่ามันเป็นการโฆษณาค่ะเพื่อนเคยบอกให้ลองก็ไม่เชื่อค่ะเพราะเชื่อตัวเองมากค่ะจนมาวันหนึ่ง เห็นดาราญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะเขา อายุมากแล้วแต่เขายังดูดีดูสวยดูเด็กอยู่เลยค่ะตุ๊กตาก็เลยเปลี่ยนความคิดค่ะจาก ไม่เชื่อค่ะแต่แบบเปลี่ยนมาเป็นแบบเฮ้ยถ้าเราใช้เราจะสวยเราจะหน้าเด็กเหมือนดาราญี่ปุ่นคนนี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เลยบอกสามีค่ะให้ซื้อให้ เราก็ตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อเพราะอยากใช้มากแล้วคืออยากสวยแล้วไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ จน เซรั่มตัวนี้มาถึงนะคะรีบล้างหน้า รีบใช้เลยค่ะกดไปสามจึ๊กตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทาเข้าไปค่ะ คือเฮ้ยอะไรวะครั้งแรกที่ใช้ คือแบบคิดแล้วเฮ้ยไม่ใช่แล้วคือเราเป็นคนแบบไม่ชอบอะไรที่เป็นออย เป็น น้ำมันอะไรค่ะคือไม่ชอบเลยเราก็เลยคิดแล้วโอ๊ยไม่ใช่แล้วอะไรประมาณนี้แต่สามีเราดันซื้อมาให้ตั้งสามขวดเราก็เลยเฮ้ยไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยอ่ะลองใช้ดู ก็ใช้ไปเรื่อยๆประมาณประมาณเดือนนึงอ่ะเออประมาณเดือนนึงนี่แหละ ยังจำวันนั้นได้อยู่เลย คือเรานอนเนาะเราตื่นประมาณตีสามจะไปเข้าห้องน้ำพอ ออกมาจากห้องน้ำเสร็จไปล้างมือส่องกระจกเฮ้ย ตกใจตัวเองในกระจกคือผิวมันเห็นผิวตัวเองนะคะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมันผิวมันดีมันสวยขึ้นคือแบบเราเรารู้สึกได้อะไรประมาณนี้แล้วเพื่อนก็ทักด้วยว่าเฮ้ยแกไปทำอะไรมาทำไมผิวหน้าดูดีขึ้นแบบเหมือนมีน้ำมีอะไรประมาณนี้เวลาแต่งหน้ามันเครื่องสำอางก็จะ ติดติดดีติดทนด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ตุ๊กตาก็เลยอยากจะมา พูดให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับ ผิวมันผิวแห้งผิวผสมใช้ได้หมดนะคะ ทุกวันนี้นะคะเป็นลูกรักของตุ๊กตาเลยค่ะไม่ทาไม่ได้ค่ะ เพราะคือเฮ้ยถ้าฉันทาแล้วฉันจะสวยค่ะทาทุกวันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเอาอีกตัวนะคะมาให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อเพื่อนๆเห็นแล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะไม่ใช่ของปลอมนะคะ มันเป็นรุ่น limited นะคะของ คาแรงดับเบิลเซรั่มค่ะนี่ค่ะเป็นสีทองแต่ข้างใน เหมือนกันค่ะข้างในส่วนผสมอะไรเหมือนกันทุกอย่างแต่แค่ ข้างนอก พวกขวดอะไรอย่างนี้ค่ะแค่เป็นสีทองแค่นี้ค่ะต่างกัน นี่นะคะ ตอนแรกสามีซื้อมาให้เราคิดนึกนึกว่าเรานึกว่าเป็นของปลอมเราเฮ้ยซื้ออะไรมาให้วะอะไรประมาณนี้นะคะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเป็น limited ค่ะ และขนาดนะคะก็จะมี สามสิบมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ กลิ่นของมันนะคะก็จะแบบ หอมๆค่ะ บางตัวนะคะแบบหอมแบบ หอมจนแบบปวดหัวใช้ไม่ได้แต่ตัวนี้คือ หอมแบบผ่อนคลายใช้ได้ค่ะ หลังจากที่ตุ๊กตาใช้มาประมาณสองปีกว่านะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะที่จะมาจากความรู้สึกของตัวเองเลยนะคะก็คือ ผิวหน้าดูอิ่มฟูค่ะแล้วก็ หน้ามันผิวหน้าดูดีขึ้น รูขุมขนดูกระชับขึ้น แต่ในเรื่องของริ้วรอยคิดว่าไม่ได้ช่วยอะไรค่ะแต่เราก็เดี๋ยวไปหาตัวอื่นใช้เนาะในเรื่องของริ้วรอยนะคะ แล้วในส่วนของเครื่องสำอางนะคะที่เราแต่งหน้าไปนะคะ รู้สึกว่ามันติดทนด้วยค่ะติดทนแล้วก็ดูหน้าใส ดูผิวสวยมีน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะคือแบบโอ๊ยไม่อวยแล้วคือแบบดีจริงๆค่ะ เดี๋ยวตุ๊กตาจะมาทาเซรั่มตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นทุกวันนะคะ จะทำให้ผิวไม่แห้งกระชับรูขุมขนลดความมันผิวเนียนเรียบค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จให้ใช้ทิชชู่หนึ่งแผ่นวางบนหน้านะคะ แล้วใช้ฝ่ามือกดบนทิชชู่จะทำให้ไม่เกิดริ้วรอยค่ะ หลังจากนั้นกดเซรั่ม สองถึงสาม หยดลงบนฝ่ามือ แล้ววอร์มเซรั่มก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ เพราะฝ่ามือของเราไม่มีรูขุมขนค่ะ เนื้อเซรั่มไม่สามารถซึมเข้าฝ่ามือของเราได้นะคะ วิธีทาเซรั่มวิธีนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ กระชับไม่หย่อนคล้อยค่ะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ จะได้ไม่เหี่ยวย่นค่ะ เอานะคะ
หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ตุ๊กตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไซโยนารา